ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อเนาะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลงคลิปแทนนะคะ แล้วก็เพิ่งอัดสดๆร้อนๆเลยนะคะ เปลี่ยนจากคาบแรกมาเป็นคาบ2เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะครูอ้อก็จะมาสอนใน หน่วยการเรียนรู้ดีเลยนะคะ เรื่องของ คำคล้องจองเนาะซึ่งบางห้องนะคะ ซึ่งบางห้องได้เรียนเลยไปแล้วนะคะคำคล้องจองเนาะคุณครูประจำชั้นได้สอนเลยไปแล้วนะคะ ยังไงก็มาฟังทบทวนกันอีกรอบนึงก็ได้นะคะสำหรับคำคล้องจองเมื่อคลิปที่แล้วนะคะครูก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่าคำคล้องจองคืออะไรนะคะสำหรับคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองเดี๋ยวอธิบายซ้ำอีกรอบนึงก็ได้เนาะคำคล้องจองก็เป็นคำที่คล้องจองกันคล้องจองที่สระกับตัวสะกดนั่นเองนะคะสระกับตัวสะกดเนาะเช่นเห็นไหมคะนี้เนาะ คำคล้องจองมันก็จะมีแบบ1พยางค์2พยางค์แล้วก็3พยางค์นะคะคำคล้องจองก็เหมือนกันต่อกันเป็นขบวนรถไฟนั่นเองเนาะเช่นเห็นไหมคะคำว่าน้ำใจเนาะนะใจก็จะคล้องกับคำว่าให้ เพราะว่าใจใช้สระไอให้ก็ใช้สระไอเหมือนกันเห็นไหมคะแล้วมันก็จะคล้องกันคำสุดท้ายเนาะคำสุดท้ายจะไปคล้องกับคำแรกเหมือนต่อกันเป็นห่วงโซ่แบบนี้นะคะคำว่ากันจะไปคล้องกับคำว่าฉันเนาะเพราะว่าใช้สระอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้นอหนูเหมือนกัน นั่นก็คือตัวสะกดที่เหมือนกันนั่นเอง อันนี้เรียกว่าคำคล้องจองที่เป็น2พยางค์นะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนี้เนาะคำว่าอะไรคะกันเหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกเนาะว่ากันกับฉันอะไรแบบนี้นะคะ คำความรู้เรื่องคำคล้องจองเนาะคำคล้องจองนะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเนาะก็จะแต่จะมีเสียงสระเหมือนกัน ถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะใช้สระนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะแบ่งแยกเป็น แบบ2พยางค์กับ1พยางค์แล้วก็มีตัวสะกดกับไม่มีตัวสะกดเนาะถ้าเราไปเจอคำที่ไม่มีตัวสะกดแสดงว่าต้องคล้องที่สระแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเพิ่มตัวสะกดขึ้นมาเนาะเราก็จะต้องมาดูที่ตัวสะกดด้วยดูที่สระอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะเด็กดี อันนี้เป็นคำสองพยางค์เนาะเด็กดีดีจะไปคู่กับมี อันนี้เรียกว่า คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเพราะว่าใช้สระอีเหมือนกันแต่พยัญชนะต้นไม่เป็นไรเนาะเราไม่ได้ดูที่พยัญชนะต้นนะคะ เราดูที่สระกับตัวสะกดนะคะ ต่อไปมีค่าเห็นไหมคะมีค่าคำว่าค่าคำสุดท้ายจะไปคล้องกับคำแรกนะคะ มันจะเชื่อมกันเป็นห่วงลูกโซ่หรือรถขบวนรถไฟแบบนี้เลยเนาะค่ะเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตดูนะ ถ้าสมมุติว่าเห็นไหมมีไม้เอกนะคะ มีวรรณยุกต์เอกเนาะมีถ้าสมมุติว่า คำที่เราหาเนาะถามว่าเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์โทได้ไหมได้นะคะได้นะคะแต่ถ้าเด็กๆนะไปเจอในถ้าสมมุติว่าไปเจอในข้อสอบเนาะถ้าที่สังเกตนะถ้ามันแบบเหมือนมันมีคำ ไม่สระอากับไม้โทแล้วก็สระอาไม้เอกเนี่ยถ้าคำข้างหน้าเป็นไม้เอกเราต้องเลือกคำที่เป็นไม้เอกนะเพราะว่ามันคล้องจองมากที่สุดเนาะเราต้องเลือกคำที่มากที่สุดก่อนนะคะแต่ถ้ามันเป็นสระอานะแต่มันเป็นไม้โทนะไม่ได้มีไม้เอกนะเราก็เลือกคำนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดีๆเนาะเลือกคำที่มันคล้องที่สุดนะคะต่อไปคำว่าชมเห็นไหมคะหน้าชมเนาะลงท้ายด้วยชมก็ต้องขึ้นด้วยสมเพราะว่าเป็นสระโอกับมอมานั่นเองสมควรลงท้ายด้วยควรควรก็คืออะไรคะสระอัวเนาะสระอัวกับนอหนูใช่ไหมแม่รอเรืออยู่ในมาตราไม่ก้นออกเสียงโดยใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเราก็จะใช้คำว่าชวนนะเห็นไหมตรงนี้นะ เอ๊ะทำไมครูว่ามันไม่เห็นเป็นรอเรือเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเอาไม่เป็นไรเพราะว่ารอเรืออยู่ใน มาตราตัวสะกดแม่ก้นนั่นเองนะคะเราก็ใช้เป็นนอหนูได้นะแต่ถ้าเราจะใช้เป็นการทำนี้เนี่ยการเนี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นรอเรือก็จริงแต่ว่าการมันเป็นสระอาใช่ไหมเราก็ต้องเลือกอันที่เป็นสระอัวเนาะสระอัวก็เลยกลายเป็นชวนทำแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นการ คล้องกันไปเนาะเหมือนห่วงลูกโซ่หรือขบวนรถไฟเลยคล้องกันไปเรื่อยถ้าสมมติว่าคำนี้เราไม่เอาสระอัวกับนอหนูมาคล้องห่วงมันก็จะขาดใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เหมือนกันดังนั้นก็ที่ดูหลักๆก็คือดูสระกับตัวสะกดนั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ยังไม่ได้ทำนะเราก็ ทำตามครูอ้อได้เลยนะคะแต่สำหรับน้องๆนะน้องๆห้องไหนที่ทำแล้วก็ดูทบทวนกันไปได้นะคะมาดูนะคะฝึกเขาบอกไว้ฝึกอ่านคำคล้องจองตรงนี้ครูอ้อจะให้เด็กๆนะคะฝึกโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองได้เลยนะคะอันแรกทุกคนสนใจก็จะคล้องอะไรคะคนกับสนแบบนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนครูอ้อเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะ โอเค ทุกคนสนใจเอาลงท้ายด้วยใจเห็นไหมคะลงท้ายด้วยใจต้องขึ้นด้วยได้เด็กๆเห็นไหมคะไม่โทเห็นไหมใจไม่มีไม่โทแต่ได้มีไม่โทไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันไม่มีคำเลือกแต่ส่วนใหญ่เราดูเราเน้นที่สระกับตัวสะกดนั่นเองนะคะได้เรียนเอาลงท้ายด้วยเรียนก็ต้องขึ้นด้วยเขียนเพราะว่าเป็นสระเอียกับนอหนูเขียนอ่านลงท้ายด้วยอ่านก็ต้องขึ้นด้วยการเพราะว่าการรอเรือเป็นนอหนูนั่นเองการบ้านมาดูสิคะ ทุกคนสนใจได้เรียนเขียนอ่านการบ้านเป็นขบวนรถไฟแล้วนะคะคล้องกันแบบนี้เลยนะคะบรรทัดที่สอง ขานรับขานรับลงท้ายด้วยสระอะกับบอใบไม้จึงขึ้นด้วยอะไรคะโอ้ย เฉละแล้วขึ้นด้วยนับเลขเพราะว่าเป็นสระอะกับบอใบไม้เหมือนกันนับเลขลงท้ายด้วยเลขก็ต้องขึ้นด้วยเอกเห็นไหมคะเพราะว่าขอไข่อยู่ในมาตราไม้กกเนาะออกเสียงโดยใช้เป็นกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะสระเอเหมือนกันเอกโท ลงท้ายด้วยโทก็ต้องขึ้นด้วยโต ถ้าไม่ใช่โตไม่ใช่สระโอเดี๋ยวขบวนมันจะขาดนะคะโต้ตอบลงท้ายด้วยตอบก็ต้องขึ้นด้วยนอบน้อมแบบนี้นะคะ ลองฝึกอ่านนะฐานลับนับเลขเอกโทโต้ตอบนอบน้อมนั่นเองต่อไปพร้อมเพียงลงท้ายด้วยเพียงก็ขึ้นด้วยเยี่ยงเพราะว่าใช้อะไรคะสระเอียกับ งองูเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะใช้สระเอียอันนี้คล้องทั้งสระแล้วก็ตัวสะกดเลยเนาะพร้อมเพียงเยี่ยงยางเอาลงท้ายด้วยยางก็ต้องขึ้นด้วยช่างนั่นเองเพราะว่าอะไรคะใช้สระอากับงองูแถมมีไม้เอกด้วยอันนี้คล้องแบบสมบูรณ์เลยเนาะเพราะว่ามีทั้งวรรณยุกต์เดียวกันสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันเลยนะคะช่างคิดคิดลงท้ายด้วยคิดขึ้นด้วยติดค่ะลงท้ายอันไหนต้องขึ้นด้วยอันนั้นถ้างั้นมันจะไม่ต่อกันเป็นห่วงลูกโซ่เนาะ ติดตามก็ขึ้นลงท้ายด้วยตามขึ้นด้วยถามเห็นไหมคะถามไทยเนาะลองอ่านนะคะพร้อมเพรียงเยี่ยงอย่างช่างคิดติดตามถามไทยต่อไปบรรทัดต่อไป ใฝ่รู้ลงท้ายด้วยรู้ขึ้นด้วยดูเพราะใช้สระอูเหมือนกันนะคะดูแลลงท้ายด้วยแลขึ้นด้วยแท้นะคะแท้จริงลงท้ายด้วยจริงขึ้นด้วยยิ่งนะคะเป็นยิ่งใหญ่ ลงท้ายด้วยใหญ่ขึ้นต้นด้วยใกล้ตัว แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำคล้องจองเนาะคำคล้องจองก็คือจำง่ายๆก็คือมันจะต้องคล้องกันเป็นขบวนรถไฟหรือห่วงโซ่นั่นเองนะคะขาดไม่ได้นะเพราะว่าจะต้องคล้องที่สระและก็ตัวสะกดนั่นเองนะคะไปดูแบบฝึกหัดที่2เลยค่ะ แบบฝึกหัดที่2ให้นักเรียนวงกลมนะคะวงกลมอุ้ย เดี๋ยวครัวลบแป๊บหนึ่งมือไปโดนนะคะ โอเค ให้นักเรียนวงกลมคำที่มีเสียงคล้องจองกับคำที่กำหนดอันนี้ยังไงอยู่ขึ้นด้วยโดอ้าวโดโดจะคล้องกับอะไรคะไทยได้ไหมหรือโอหรือใช้โดเป็นสระโอแสดงว่าเราก็ต้องคล้องก็คือโอนั่นเองนะคะ กลมไหมเนี่ยเหมือนกลมเลยเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะริมริมเอาละมันมี2อันเห็นไหมนักเรียนสระอิเหมือนกันชิมก็สระอิดินก็สระอิเห็นไหมถ้าเจอสระอิเหมือนกันเราต้องดูที่อะไรอีกคะเราต้องดูที่ตัวสะกดใช่ไหมริมตัวสะกดเป็นอะไรมอม้าดังนั้นเราก็ต้องไปหาที่เป็นมอม้า ดินมันเป็นนอหนูไงคะเราก็ต้องคำที่ถูกต้องก็คือคำว่าชิมนั่นเองเนาะเอาวงชิมเลยจ้า โอเค ต่อไปเตี้ยเตี้ยนะคะเตี้ยเตยหรือเปล่า ได้หรือเปล่า ถูกต้องค่ะมันต้องเป็นอะไรคะเคียเพราะว่าใช้สระเอียนะคะวงกลมเลยนะคะครูว่าวงไม่กลมเลยนะเด็กๆวงให้กลมนะลูกอ่ะชวนชวนสระอัวกับนอนหนูเอาไปดูสระอัวกับนอนหนูกันค่ะอันนี้อะไรคะอันนี้สระอัวกับดอเด็กไม่ใช่ละใช่ไหมเพราะว่าตัวสะกดเป็นนอนหนูก็คือคำว่าอ้วนนั่นเองนะคะ นี่นะอ้าวเป่าเป่าก็ต้องไปคู่กับอะไรคะ เปลวหรือเปล่าเปลวเป็นสระเอเนาะเป่าเป็นสระเอานะคะก็ต้องคู่กับคำว่าเหลานั่นเองนะคะอ่ะไปดูแบบฝึกหัดที่3เลยค่ะ อ่ะแบบฝึกหัดที่3ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่คล้องจองกันอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอ่ะกระต่ายกระต่ายลงท้ายด้วยตายนะคะกระต่ายต้องอะไรคะมีหรือเปล่ามีคีบหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเพราะมีขึ้นด้วยสระอีเนาะร่ายรำลิบลับออกเสียงหรืออาบน้ำคะก็ต้องคู่กับ ร่ายรำนะคะกระต่ายร่ายรำเนาะจะใช้สระอากับยอยักษ์นะคะกระรอกกระรอกกระรอกก็ต้องไปคู่กับ ออกเสียงนะคะกระจิบ ริบลับนั่นเองนะคะกระจิบลิบลับเนาะกระจาบกระจาบก็ต้องอาบน้ำเพราะว่าใช้สระอากับบอใบไม้กระดีนี่เลยค่ะไปนี่เลยกระดีมีครีบโอเคแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาดูตัวข้อที่4กันนะคะให้เรียนต่อคำคล้องจองจากคำที่กำหนด อ้าวเขาให้คำว่าคุกกี้มาเนี่ยที่ครูจะ ไลฟ์เนาะที่ครูตอนแรกที่ครูอยากจะไลฟ์ก็คือเราจะได้มาคิดคำที่แตกต่างมากๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นคำที่ครูต้องยกตัวอย่างเหมือนหนังสืออะไรแบบนี้เนาะความจริงก็คืออยากจะไลฟ์นั่นแหละจะได้แลกเปลี่ยนความรู้แล้วครู ก็มีเกมให้เล่นด้วยนะคะแต่มันไลฟ์ไม่ได้เนาะวันนี้เนาะอ่ะ คุกกี้นะคะคำที่คล้องจองคุกกี้ลงท้ายด้วยกี้แน่นอนก็ต้องขึ้นด้วยสระอีใช่ไหมคะคุกกี้อ่ะเดี๋ยวครูก็ยกตัวอย่างคำไปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นะคะก็เป็นปีใหม่นะ ความจริงมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครูก็อยากให้เล่นนั่นแหละอยากให้เด็กๆอ่ะได้ช่วยกันคิดคำใหม่ๆเนาะทุกคนมีความคิดแบบคำเยอะเลยแล้วเนาะจะใช้คำเยอะอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างคำไปก่อนเนาะอ่ะเล่นน้ำเล่นน้ำอ่ะเล่นน้ำสระอำกับไม่โทใช่ไหมอ่ะสระอำนะก็คือเน้นที่สระอำแหละไม่มีตัวสะกดใช่ไหมอ่ะครูก็ยกตัวอย่างคำไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค เล่นน้ำฉ่ำใจนะคะเป็นยกตัวอย่างคำไปเลยนะคะ อุ้ย จอจานยาวซะเกินอ่ะหัวใจ หัวใจลงท้ายด้วยไอขึ้นด้วยไออ่ะครูก็ให้คำว่าใกล้ชิดไปนะคะ โอเค ต่อไปอาหารลงท้ายด้วยสระอากับนอหนูเนาะครูก็ให้คำว่าหวานข้าวไปนะคะ อาหารหวานข้าวเนาะ โอเค รักลูกสระอูกับกอไก่ครูให้คำว่าถูกทางไปนะคะ โอเค ความจริงอะคำคล้องจองอะมันสนุกนะนักเรียนถ้าเล่นเรียนด้วยกันอะมันสนุกมากเลยนะช่วยกันแต่งช่วยกันคิดเนี่ยครูอยากจะซูมอยากจะไลฟ์เนาะได้พูดคุยกับนักเรียนเนาะแต่มันเกิดเหตุขัดข้องเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปนะ คำคล้องจองเนี่ยเวลาเรียนมันสนุกมากจริงๆนะคะ มาสรุปกันนะคะสรุปคำคล้องจองเนาะคำคล้องจองคำที่ไม่มีตัวสะกดจะมีเสียงอะไรคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะมีเสียงสระเหมือนกันเนาะเสียงสระเหมือนกัน แต่ถ้า มีตัวสะกดก็จะมีทั้งเสียงอะไรคะมีเสียงสระเหมือนกับตัวสะกดที่เหมือนนะคะ โอเคแล้วก็ ตัวสะกดนั่นเอง โอเควันนี้ก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะคะคำคล้องจองนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนะคะพรุ่งนี้จะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะเป็นการแต่งประโยคนะหวังว่าอินเทอร์เน็ตพรุ่งนี้จะใช้ได้นะคะถ้าใช้ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาซูมแต่งประโยคกันพรุ่งนี้นะคะ น้องๆบางห้องอาจจะเรียนไปแล้วแต่เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมสนุกกันเนาะคิดคำมาเลยนะคิดประโยคเด็ดๆมาให้ครูอ้อเลยนะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย